สวัสดีครับน้องโยสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับน้อง
ค่ะ
ค่ะน้องโยค่ะ
โยครับสวัสดีครับ
น้องโยครับท่านผู้ชมเนาะสาวสวยหุ่นดีครับ FC
อืมครับ
เขามาสองงวดแล้ว
ค่ะแม่ค่ะสองหมวดค่ะ
ถูกสองงวดเนาะครับน้องโยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
งวดได้ครับสาวหนิง
งวดไอ้
85
85กับงวด 44 ค่ะ
ใช่ใช่กับ 44
แต่งวด 44 นี่บ่าวแอมกับสาวหนิงบ่ได้มาตาม
85 กับ 44
แม่น
เพิ่น
โอ้ครับผมเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มาบ่เจอเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีเรื่องเล่าแนวใดเนาะสิมาเว้าสู่ FC ฟังครับน้องโย
ฝันมื้อฝันมันก่อนสิแจ้งอะนะช่วงตี 4ตี 5จั่งซี้นะคะ
ครับผม
ฝันว่าไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นพาไปวัด
ครับ
บัดทีนี้ไปวัดนั่นคือจั่งวัดงามงามว่ามีมันเป็นสีทองเนาะ
ครับอู้วัดสีทองเลย
แม่นบัดห่านี้เพิ่นก็เลย เพิ่นเลยคล้ายๆว่าคือจั่งเพิ่นพาไปจับฉลากจั่งซั้นนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันก็มีเลขอยู่แต่ว่ามันสิมีสลากใบหนึ่งมันเป็นเลขสีตัวหนังสือสีแดงเป็นเลขแดงแดงนะคะ
ครับผม ครับ
เพิ่นเลยบอกว่าไอ้เพิ่นให้งวดนี้เพิ่นให้งวดสุดท้ายเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เพิ่นว่าอั่นคันนี้ก็ซื้อเอาเพิ่นว่าเป็นเลขสามตัวหนูก็เลยว่าถูกอยู่บ่เพิ่นเลยว่าลองเสี่ยงดวงเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ ครับผม
ค่ะแต่เป็นผู้เฒ่า บัดห่าหนูก็เลยเปิดเบิ่งอะนะคะก็เลยเปิดเบิ่งไอ้สลากที่มันเป็นสลากมันเป็นตัวเลขมันมี0
ครับ
20กับ70เป็นเลขสี่ตัวนะคะ
ผมต่อกันบ่ครับ
20 70 แม่นค่ะมีในใบสลากอะนะ
อืม
แม่นก็เลยเพิ่นเลยว่าให้ตัดซื้อเอาเพิ่นว่าจั่งซี้มักตัวใดก็ซื้อเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม โอ้ครับครับ
บัดห่านี้เลยว่าหนูก็เลยว่ามันสิถูกอยู่บ่ล่ะพ่อใหญ่ว่ะ
ครับ
เพิ่นเลยว่าลองซื้อเบิ่งดวงตัวมันขึ้นอยู่ดอกเพิ่นว่า
ครับอืม
เพิ่นบอกหนูหนูก็เลยว่าบ้ามันน่าสิเป็นเลขศูนย์บ่วะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวแล้วก็มักอยู่นะคะศูนย์พวก70 20ซั้นนะคะ
ครับผม
ปัญหานี้หนูเลยถามเพิ่นอีกว่า <laughs> มันถูกอีหลีบ่ในความฝันถามเพิ่นนะคะแต่เพิ่นก็บ่บอกเพิ่นยิ้มแล้วก็ย่างหนีเลย
ครับ อย่างนี้เลย
แม่นหนูก็เลยว่าเอ้าแต่ว่าฝันจั่งซี้เนี่ยฝันสองมื้อสองมื้อติดนะคะ
สอง
ฝันแบบเก่า
อืม
แม่นๆก็ฝันสองมื้อติดฝันเวลาเดียวกัน
ครับผม ครับ
อืม
หนูก็เลยคิดว่าหรือเพิ่นสิให้โชคบ่ล่ะนะ
แม่นๆเพิ่นมาให้โชคแล้วครับนี่
ค่ะแม่นหนูก็คิดจั่งซั้นแต่ว่าหนูน่ะก็คิดว่าสิซื้ออยู่งวดหน้าก็สิซื้อ20
ครับ
70 27จั่งซั้นน่ะค่ะ
ครับครับ
แต่ก็อย่าลืมอายุนำได้เพราะว่าเพิ่นว่าดวงกำลังขึ้น
แม่นเพราะ
โอ้
อายุนี่28ย่าง 29
อุ๊ย ครับผมอายุ
อืม
แม่นค่ะ
28นั่น
28ย่าง29
ครับ
เดือนหน้านี่29ปีเต็ม
อืม ครับผม
หนูก็คิดอยู่เดะว่าหนูสิซื้อเดือนเกิดเจ้าของ
สวยงามสวยงาม ครับ
<laughs> สิซื้ออายุเจ้าของคือกันหนูคิดว่าอยู่
เกิดพ.ศ.
อืม
ใดล่ะคะ
พ.ศ. 2538
2538ครับ
แม่นค่ะ
งามอยู่แล้ว
อืมสุดยอดสุดยอดครับ
2538ก็ว่าสิซื้ออายุเจ้าของนำนะคะหามัน
ครับ
หาเพิ่นหนุนดวงเนาะหาถูก
ผู้เฒ่า แม่นครับหาหนุนกันขึ้นเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นให้งวดสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
ครับ
ก็คือ
ผู้เฒ่าเพิ่นมาแต่ไสล่ะครับนี่
บ่รู้ค่ะหนูบ่รู้จักเดะเป็นชายแปลกหน้าที่ไม่รู้จักแต่เขามาเข้าฝันเราจั่งซี้นะค่ะ
บ่รู้จักกันเลย ครับผม
ก็คือว่าเพิ่นน่าสิให้มาให้โชคเราหรือเปล่า
ครับ
ค่ะเพราะว่าหนูก็ถูกสองสามสองงวดแล้วเดะ
ครับ
ของถูกค่ะ
อืม
โอ
น่าสิเป็น
สองงวดติด
้ยแม่นๆๆ2งวดซ้อนเนาะ
จั่งซั้นล่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
ครับ
งวดนี้อาจจะเป็นงวดที่สามก็ได้ที่เพิ่นสิให้
ครับผมแม่นๆครับ
แม่น ก็คือว่าเจ้าของน่าสิถูกอยู่ว่าจักในความคิดนะคะก็
<chuckles>
อืม
คิดว่าก็เพิ่นว่าลองเสี่ยงเบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะเพิ่นว่าแล้วแต่
ครับผม
ค่ะ
ดวง
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอั่นเอามาให้มาบอกเรื่องสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับครับ
อืม
ก็เลยจะหนูก็เลยคิดว่าสิน่าสิซื้อเบิ่งซื้ออายุเจ้าของนำซื้อเลขเพิ่นนำซั้นนะคะ 2070นะคะ
ครับผม ครับผม
กับซื้อพวกเลขพ.ศ.เกิดเจ้าของอิหยังประมาณนี้
โอ้ครับๆๆ
ค่ะ
แล้วฝันมื้อใดน้อ
ฝันเมื่อวานนี่ก็ฝันมื้อเช้านี่ก็มื้อเช้านี่ก็ฝันช่วงตี
อืม
4ตี 5นั่นนะขอนสิแจ้ง
สองมื้อติดเลยครับผม
แม่นแม่นฝันสองมื้อ
ฝันวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนาะบ่าว
ครับผมครับผม
ค่ะแม่นแม่น
แอมค่ะ
ครับผม ครับ
เพราะว่าฝันปกติแล้วสิบ่มันสิบ่ฝันซ้อนนะคะ
สองมื้อติด
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าฝันซ้อนมันก็เป็นฝันเดียวกันที่เราฝันเมื่อวานเมื่อคืนจั่งซี้นะ
ครับ
มันฝันซ้อนกันก็เลยคิดว่าเพิ่นน่าสิมาให้โชคหรือเปล่านะคะ
ครับ
ก็เลยว่าสิลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ครับอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับน้องโยเนาะครับขอบคุณครับครับผมที่ให้แนวทาง
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบ
ดีๆ
ะ
คุณค่ะน้องโยค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องโยค่ะน้องโยนี่ก็เป็น
ครับ ครับสวัสดีครับ
คนทองค่ะทองอ่อนๆเนาะค่ะเป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดเนาะค่ะติดกันงวดที่เลขออก58เนาะค่ะกับ44ค่ะ เพิ่นก็ถืกทั้งสองงวดเลยค่ะถืกติดต่อกันแล้วสองงวดซ้อนค่ะงวดนี้งวดที่สามเพิ่นว่าสิให้เนาะค่ะสิให้อีกเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันว่า มีผู้เฒ่าเนาะขอพาเพิ่นไปวัดเพิ่นว่าพาเพิ่นไปวัดวัดกับเป็นวัดสีทองเพิ่นว่าค่ะ แล้วพาเพิ่นไปจับฉลากเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็จับสลากได้ตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขที่จับสลากได้ก็คือ20207070เป็นเลข2โตวเนาะค่ะแล้วก็อายุของน้องโยค่ะอายุของน้องโยนี่28ปีอย่าง29เนาะค่ะเป็นอายุของน้องโยค่ะค่ะแล้วก็พศเกิดของน้องโยก็คือ2538 2538เป็นพศเกิดของน้องโยค่ะ เพราะว่าน้องโยนี่เพิ่นถือทักท้วงเนาะค่ะว่า เพิ่นสิได้โชคอีกเพิ่นสิมีโชคอีกดวงกำลังขึ้นเพิ่นว่าก็เลยต้องเอาอายุเพิ่นติดมานำเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องโยค่ะที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องโยเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่17มกราคม2567นี่ค่ะค่ะอย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดกลับหมุนค่ะย้ำเนาะค่ะตัดกลับหมุนกันไว้ค่ะอย่าลืมว่าเด็ก7กับเด็ก1เป็นตัวเดียวกัน7กับ1เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ8กับ3เป็นตัวเดียวกัน9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางที่สาวหนิงนำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะได้รับชมรับฟังวิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ